ป่าคิดว่าความรักของป่านะคะ เปรียบเหมือนดอกไม้ ดอกไม้มันมาจากความรู้สึกดีๆนะคะ แต่ว่าดอกไม้มันก็มีหลายสี เราต้องมีทะเลาะกันบ้าง แต่ว่าการให้อภัยเข้าใจกัน จะทำให้ความรักของเราเนี่ยราบรื่นต่อไป ป่ารู้จักโครงการ Love Inspire Love ก็คือได้เห็น music อันนึงน่ารักมากแบบเหมือนอยากรีบกลับบ้านไปหาครอบครัวอะไรเงี้ยชื่อเพลงไม่กี่อึดใจอะค่ะ แล้วก็ท้าย music ก็เห็นว่าถ้าเราอยากแชร์ความรู้สึกเนี่ย ก็ให้เข้าไป www.sansiri.com/love นะคะแต่ก็ดีใจค่ะที่ได้ส่งต่อแรงบันดาลใจให้นักแต่งเพลง เขียนเรื่องราวความรักของเราถ่ายทอดมาเป็นบทเพลงอะค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับโปรเจกต์ Love Inspire Love ของแสนสิรินี่รู้สึกตื่นเต้น
It's fantastic. I think it's great. I'm having a wonderful time, and this song that we did together is fantastic. I really enjoyed it.
ก็สำหรับเรื่องที่เอามาเขียนก็ได้ปิ๊งเรื่องหนึ่งของน้องคนหนึ่งชื่อคุณปัด
เราสองคนรู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้ว เขาเป็นเพื่อนของพี่สาว ตอนแรกเขาก็บอกเฮ้ยจะดีเหรอ แต่เขาก็พิสูจน์ว่าเขาจะจริงใจกับเรา แล้วก็พี่ตั๊กก็ให้โอกาส
สองคนคำนึงความเข้าใจ
พอเริ่มคบกันก็ทราบว่าเขาจะต้องกลับไปเรียนต่อนะคะ ไม่เจอหน้ากันปีหนึ่ง
จากเหงา เศร้าสิ้นหวังและท้อใจ
พอเขากลับมาแล้วต้องกลับมาเรียนรู้กันใหม่ ก็มีทะเลาะกันบ้าง เคยมีเกือบเลิกกันบ้าง
ว่าสองใจต่างอภัยให้กัน ไม่ฟังใจจำเก็บมันเอาไว้
ที่สำคัญที่สุดก็คือการให้อภัยเข้าใจกัน อย่าไปเก็บมาคิด แล้วก็อย่าโกรธกันนาน เพราะว่ามีกันอยู่สองคนนะคะ
ต่อให้วันพรุ่งนี้ ต้องเผชิญอะไร ต้องล้มต้องผ่านความทุกข์ยากเพียงไหนจะก้าวไปพร้อมกัน
คือพอผมทำเพลงมาคนบอกว่า D10 พอไปถึง B ปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็น 20 ขึ้นมาทันที แล้วหลายเพลงมากที่ผมเขียนที่ผมทำทำนองมาแล้วมันไม่เข้ากับ B โดยบังเอิญก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าผมจะเลือกใครมาร้องให้ผมสักคนหนึ่งคนนั้นจะต้องเป็น B
ก็ยินดีมากครับ รู้สึกดีใจมากที่คิดถึงผม ตอนแรกผมฟังปุ๊บ feeling ก็คือเหมือนกับคนที่แบบว่าเจอบ้านแล้ว เจอคนที่จะแชร์ความฝันความรักความอบอุ่นทุกอย่างอะไรเงี้ยฮะ
ต่อให้วันพรุ่งนี้
ซึ่งสไตล์การร้องเนี่ยก็คงปล่อยให้เพลงพาเราไป ให้เรามีความรู้สึกกับเพลงแล้วสิ่งต่างๆก็จะพาเราไปเองครับ
ส่วนสไตล์ของดนตรีจะเรียกได้ว่ามีความเป็น Begins อยู่แล้วกัน เราจะไม่ล็อกตัวเองว่าเราจะต้องเป็นแบบนี้ตลอดเวลา เพลงนี้ก็เลยจะมีความเป็นยุโรปนิดนึง ในขณะเดียวกันก็มีความเป็นอเมริกันปนเข้ามาอยู่ด้วย
Song he writes beautiful songs, and he sends them to me, and then I add my piece to it, what I feel in my heart, and things from my experience, and we seem to put it together, and it really comes off really nice.
เรื่องราวของ MV นะครับตัวนี้นะครับต่อให้วันพรุ่งนี้เนื้อหามันค่อนข้างจริงเพราะว่าผมไม่เชื่อว่าชีวิตคู่ใครที่จะไม่เคยทะเลาะกันเพียงแต่ว่าพออยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีแรงผลักดันพอไหมที่จะผ่านเรื่องราวนั้นไปได้หรือเปล่าภาพแต่ละภาพเนี่ยมันก็จะไม่ได้ถูกประดิษฐ์อะไรมากแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นมุมมองที่พอเราเห็นแล้วรู้สึกได้ว่า มันเป็นชีวิตจริง
ตอนแรกได้ฟังก็อึ้งเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าโอ้โหมันมาจากชีวิตเราจริงๆเนาะดีใจมากค่ะ
ต่อให้วันพรุ่งนี้ ต้องเผชิญอะไร ต้องล้มต้องผ่านความทุกข์ยากเพียงไหนจะก้าวไปพร้อมกัน อุปสรรคใดๆ